วันที่2วันที่3เราได้ พูดไปแล้ว นะ ถึงการสรุปวิธีการภาวนา นะเพื่อ เข้าสู่ธรรมเบื้องสูงทั้งหมด คือ วิธีละวาง เพื่อให้ปัญญามันเกิด รูปนามจิต เจตสิก และสุดท้ายก็คือนิพพาน นะสอน2วันไปฟังเอาวันที่2กับวันที่3นะเดือนพฤษภา ฟังติดต่อกันแล้ววันนี้ เมื่อคืนอากาศดีๆก็คงให้เราทบทวนสิ่งที่เรียนรู้2วัน แล้วไม่รู้ได้ทบทวนกันไหม แล้ววันนี้เช้าวันนี้ควรจะเป็นวันที่ใครทำแล้วสะดุดตรงไหน ติดตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหน จะได้มาถามไถ่กัน นะไม่งั้นมันก็ไม่ไปไหนสักทีนึง เพราะ ความรู้แต่ละวันที่สอนให้ มันมีความสำคัญในตัวมันเองตลอดเวลา ถ้าเราไม่เอามาปฏิบัติเอามาอยู่ พิจารณาเข้าเงื่อนจริงๆแล้ว เราแทบจะ ไม่เห็น ความ พระพุทธเจ้าใช้คำความศิวิไลของธรรม เราแทบจะไม่เห็นมันแต่ถ้าเราได้เอามา ฝึกฝน เราก็จะได้เห็นความศิวิไลของธรรมอ๋อเงื่อนมีตรงนี้ตรงนี้ นะซึ่งตรงนี้ให้กันไม่ได้ มาจากผู้ปฏิบัติต้องทำเอง นะความศิวิไลของธรรม ถ้าทำแล้ว คำถามที่ออกมาเราก็จะรู้แล้วว่า เขาสัมผัสศิวิไลได้ตรงไหน และไม่เข้าใจตรงไหนแต่ถ้าไม่มีคำถาม ก็แต่ละคนก็รับผิดชอบตัวเองไป แต่ถ้ามีคำถาม หรือว่า ถามสิ่งที่ตัวเองสะดุดเราก็จะตอบให้ แต่ถ้าไม่ถามเราก็ถือว่า ได้สัมผัสความศิวิไลของ ธรรมะได้หมด ก็ไม่มีคำถาม นะ แต่ไม่ใช่ไปเค้นหาคำถาม เราจะต้องเดินจิต ตามคำสอนที่สรุปตั้งแต่วันที่2พฤษภากับ3พฤษภา นะเดินตามตรงนั้น แล้วดูซิใจมันลื่นไหลไหมถ้าใจมันลื่นไหล สภาวะที่อยู่กับปัจจุบัน มันจะอยู่อย่าง บรมสุข นั้นจะอยู่ยังไงเราก็จะรู้เอง นะนั่นคือองค์รวมของความศิวิไลของธรรมะล่ะ เราอยู่กับองค์รวมได้ไหมอยู่ไม่ได้บกพร่องตรงไหนมันก็จะโชว์มา ถ้าโชว์มาก็มาถามกันจะเข้ายังไงหรือไปหาวิธีก่อน และอีก20วันมาเจอกัน ก็ได้ แต่มันต้องขบอะเราก็ต้องขบกันเป็น หลายเดือนเป็นปีเป็นครึ่งปี นะ แต่โอเคเราเป็นคนนำหน้ามันก็เลยยากหน่อย นะพวกตามหลัง20วัน20กว่าวันเนี่ยคงเจอแล้วแต่ถ้าไม่เจอก็ขบไปในชีวิตนี้ก็ให้มาเจอเข้าสักวันหนึ่งแล้วก็มาคุยกันถ้าเจอแล้ววางมันราบเรียบไปได้ก็แสดงว่า ความศิวิไลของธรรมะ ในโจทย์ข้อนี้ทั้งหมดเราเข้าใจแล้ว นะ จำเป็นนะต้องทบทวน นะที่สอนไป แล้วตั้งแต่วันนี้ไปธรรมชาติก็กลับมาให้แล้วความนุ่มนวล ความ ลดความร้อนแรงลง เนี่ยก็ฝนจะหยุด2 วันแล้วก็จะเริ่มตกต่อไป 4-5 วันติดกันเลยเดี๋ยวนี้ มีคำถามไหมว่ามา
ไป ดูแล้วถ้าที่หลวงพ่อบอกว่าถ้ากองรูปไม่เกลี้ยงจะวิ่งไปวิ่งมา สำหรับของตัวเองนี่ อยู่กับว่ามันเกลี้ยงจริงหรือเปล่ามันอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ประสบการณ์ที่กระทบแต่ละวันแต่ละวัน ตัวที่เรากระโดดออกไปหรือตัวที่หลวงพ่อให้วางแต่ละตัวไม่ว่าจะเป็นรูปจะเป็นนามมันต้อง ไปเคลียร์ใหม่
อันแรกก็ต้องรูปก่อน
ค่ะ
คือรูปเนี่ยจะผัสสะเรา
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ผัสสะเราที่ตาหูจมูกลิ้นกายและก็ใจ รูปเนี่ยมันผัสสะเราตลอดเวลา รูปเหล่านั้นคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ สัมผัสเราได้ตลอดเวลาแหละ และสัมผัสแล้ว เราปรุงมันได้ไหม เราปรุงมันสู่ความเป็นธรรมดามันได้ไหม แต่ถ้าเรา อาจไม่ปรุงไม่ เป็นธรรมดาไม่ได้ คือปรุงไม่ลง ยังมีความอยากอยู่สมมุติเอาเรียกหยาบสุดคือมีความอยาก นะอยากจะเอามาอยากจะยึด ครอง อยากจะได้มันมา นี่หมายความว่าอะไรรู้ไหม หมายว่าขณะที่ กองรูปเหล่านั้นผัสสะเรา
เราวิ่ง
มรรคเราไม่อยู่
เราไม่อยู่เราวิ่ง
เพราะมรรคมันวิ่งตามกองรูปไป
ค่ะ
มันก็เลยไม่อยู่กับ อิ่มเอิบเบิกบานหัวใจเต้นลมออก
ใช่
มรรคไม่อยู่ เมื่อมรรคไม่อยู่ อิ่มเอิบเบิกบานหัวใจเต้นลมออกมันเป็นสภาวะปัจจุบันแต่มีความอยากนั้นเป็นกลายไปอนาคต
ไม่มี
อย่างเงี้ยมันหลุดไป แสดงว่าเดินจงกรมน้อยไป นะอย่างนี้ หรือว่า ตัวทาน ยังไม่นิ่มนวลพอ ก็ไปฝึกทำทานให้มากขึ้นเนี่ยมันจะโชว์มาเราให้รู้ว่าเราปกพร่องอะไรแล้วเราก็ไปแก้ซะแล้วเข้าได้ไหม
ค่ะ
ถ้าอะไรมากระทบปล่อยได้ปล่อยได้ ถ้าปล่อยไม่ได้ ค่อยมาคุยกันแต่ให้แก้ด้วยตัวเองซะก่อน
ใช่
นะ
ให้รู้วิธีการแก้
ให้รู้วิธีการแก้วิธีการก็คือถ้าเรายังวิ่งไปด้วยความอยาก ก็แสดงว่าเราติดกองรูป ติดเพราะอะไร สติไม่อยู่กับปัจจุบันเพราะไอ้ความอยากนั้นคือ
สติ
ตัณหา
ตัณหา
อย่างเงี้ย นะ ทำให้คล่อง นะ
ก็ที่หลวงพ่อว่ามันก็วิ่งไปวิ่งมาถ้าตรงนี้ไม่เคลียร์
ก็วิ่งไปนี่ก็วิ่งไปเพราะตัณหา
ไปวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา
วิ่งมาก็ตัณหาเห็นไหมล่ะก็เพราะความอยากเหตุวิ่งไปวิ่งมาไม่อยู่กับมรรค ไม่อยู่กับอิ่มเบิกบานถ้าอยู่กับอิ่มเอิบเบิกบานหัวใจเต้นลมออกแค่มรรคอย่างเดียว กองรูปนึงก็จะอยู่ของมันเราก็อยู่ของเรา แล้วมันไม่วิ่ง แล้วมันก็มาเห็นว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง เห็นไหม
มันก็เลยโคกันไปหมดทุกอย่าง ในตัวของตัวเอง
ไม่รู้อย่าเพิ่งไปสรุปอย่างนั้นเอาทีละเรื่อง
ไม่ถึงของตัวเองนะคะ เนี่ยที่กำลังดูตรงนี้เนี่ยว่าอ๋อมันเพราะนี้นี่เหมือนหลวงพ่อพูดอ่ะ มันต้องมาสรุปด้วยเจ้าของเองว่าอ๋อที่เราหลุดไปเพราะนี้เพราะนี้ เราจะมาสรุปของเรานะคะว่ามันเคลียร์จริงหรือเปล่า
มันแต่นี้เรามาสรุปของเราคำว่าเคลียร์จริงไม่เคลียร์จริง ถ้ามันไม่เคลียร์จริงก็แสดงว่ามรรคเราอ่อนแอ
อ่อนแอ
แค่นั้นแหละ เอาตัวนี้เป็นตัวพิสูจน์แล้วเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องไปเพิ่ม
เพิ่มตรงไหน
การปฏิบัติของเราตรงไหน เห็นไหมพอเราอันนี้ก็เรียนแค่รู้แต่นี้เวลาเรียนแค่รู้ไม่พอต้องเรียนรู้เพื่อสอบ
สอบ
และสอบให้ได้
ค่ะตอนนี้สอบ
สอบให้ได้ก็ต้องท่องมากๆทำความเพียร
ตอนนี้สอบ ตอนนี้สอบประสบการณ์ตรงแต่ละช็อตแต่ละเหตุการณ์
นะ อันนี้กองรูปเห็นไหม
ค่ะ
ต่อไป อารมณ์ ก็เกิดจาก รูปเสียงกลิ่นรสที่ มันเข้ามาผัสสะเราแล้วไม่ยังไม่ได้วิ่งตามมัน แต่เกิดคุณ หรือเกิดพอใจ คุณหรือพอใจ ก็ติดก็แสดงว่า มีอารมณ์ไปติดกองรูป แต่จะดับมันยังไงก็เรียนไปแล้ว
เรียนไป
นะ
ค่ะ
เอาโทสะก่อน
โทรศัพท์ก่อน
ถ้ามีโทสะก็ดับโทสะก่อนถ้าไม่มีโทสะเป็นราคะ ก็ต้องอยู่กับปัจจุบัน นะเป็นราคะก็อยู่ ต้องอยู่กับอิ่มเบิกเบิกบานถ้าเป็นราคะก็ไม่ดำริไง ใช่ไหม ถ้าเป็นราคะเจอของชอบมันจะวิ่งโดดไปไม่ดำริ นะ ก็คืออยู่กับมรรคแข็งแรงก็คือไม่ดำรินั่นเองมันจะตรงกันที่เดียวกัน เราจะไปดูตรงไม่ดำริ แล้วกลับมาเจริญมรรคซึ่งมันจะช้าไปหน่อยด้วยซ้ำเราอยู่กับมรรคเลยมันก็ไม่ดำริ เนี่ยอารมณ์ก็ไม่มี ต่อไป หัวร้อน นั่นคืออัตตาทำงาน หัวร้อนเนี่ยอัตตาผัสสะปั๊บหัวร้อนนะอัตตาทำงาน นะก็ ขอบคุณที่ทำให้เรารู้สึกหัวร้อน
อืม
มันก็ช้อนล่างแล้ววิมังสาเนี่ยฝึกไปเนี่ยมันก็มีแค่3อาวุธอย่างเงี้ย ทำให้ชำนาญ แล้วตอนนี้เนี่ยอาวุธพื้นฐาน3อันเนี่ยใช้แล้วมัน ไม่ได้ผลแสดงว่ามันลึกซึ้งกว่าอาวุธเมื่อกี้นี้คือกองรูป อารมณ์ แล้วก็ตัวตน เนี่ยมันต้องลึกซึ้งไป ดูที่ไอ้กองรูปสิมันต้องใช้อะไรเพิ่มขึ้นไหมอย่างเงี้ย หรือว่าตัวตนช้อนล่างกันแล้วก็ยังไม่คลาย มันก็กลับกลายไปอยู่ที่เปรียบเทียบ
อืม
อย่างเงี้ยก็คือ เพราะมันมีไม่กี่วิธีอ่ะเราถ้าเราพอเขาเรียกว่า พอเราสรุปไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นว่า ความศิวิไลของธรรมหมุนอยู่ในใจแล้วโอ้ไอ้นี่มันมีแค่สองอย่างไอ้นี่ก็มีแค่เนี้ยมันจะรู้เลยแล้วมันก็จะหมุนออกได้หมด นะแต่ต้องทำให้คล่องต้องหาประสบการณ์เองโดยตรง
ประสบการณ์ตก
<laughs>
<laughs> แล้วก็จะรู้ว่าตก
ตกก็ไม่เป็นไรไม่เจ็บ
ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
ตกไม่เจ็บทำใหม่
ค่ะ
มีให้สอบได้เรื่อยๆจนกว่าลมหายใจจะหมด
ค่ะ
<laughs>
ไม่มีเก่า
หลวงพ่อถ้าเกิดช้อนล่างแล้วก็ยังไม่ลงก็ต้องไปเคลียร์ดูกองรูปใช่ไหมเพราะตอนเนี้ยติด
ไม่ใช่ก็ช้อนล่างแล้วมันยังไม่ลงอีกเรามาจากเปรียบเทียบป่ะ
ไม่ได้เปรียบ
ไม่แน่
เป็นไม่แน่
อย่างเงี้ยเราไปกันไปสองคนกับน้องน้องรักเลยหรือเพื่อนรัก
โจทย์เก่าหลวงพ่อ
ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกัน เขาชมแต่น้องเรื่อยหรือชมแต่เพื่อนเราเรื่อย แรกๆก็เริ่ม ฉุนละ
อันนี้ติดกับแบบว่าโจทย์เก่าคนเดิมเรื่องเดิมในที่ทำงาน เคยเกิดสิ่งนั้นแล้วพอมาเกิดอีกมันเป็นอารมณ์ขึ้นมาเลยค่ะหลวงพ่อ ก็ช้อนล่างแล้วก็ยังไม่ลง
มันช้อนล่างไม่ลงเพราะมันเกิดจากเปรียบเทียบ เราทำไมเวลาเขาชมเพื่อนหรือชมน้อง โมทนาไปดีมันก็หลุด แม้คาถา5ข้อใช้ไป อะไรที่5ข้อข้อไหนเหมาะสมก็ใช้ไป
แต่มันเป็นโทสะค่ะ
ก็มันเป็นโทสะแน่นอน แต่ฐานโทสะมันมาจากไม่มีอะไรเห็นไหมล่ะ มาจากการเปรียบเทียบ เห็นไหมตกลง พอเปรียบเทียบแล้วเกิดอัตตา แล้วเลยทำให้เกิดอารมณ์แล้วเลยเกิดให้ไป ผลักกองรูปมันเรียงไปสามอันเลย มันต้องคล่องอ่ะค่อยๆทำไปอันนี้แอพพลายแล้วเป็นเชิง สมการเชิงซ้อนแล้วเห็นไหม ค่อยๆเอาสมการชั้นเดียวก่อน
แก้ สมการ สองชั้นสามชั้นแล้ว
นี่มันสามชั้นเลย
0 เท่ากับ 1 ตอบอะไร
นี่แหละความ
ชั้นเดียวยังแก้ไม่ได้
นี่คือความศิวิไลของธรรมะเห็นไหมเป็นแบบนี้แหละเนี่ยที่ว่าศิวิไลศิวิไลยังไงศิวิไลอย่างนี้แหละ อันนี้ซ้อนสามชั้น แต่แค่ชั้นเดียวยังแก้ไม่ออกเจอสามชั้นก็หัวทิ่มเข้าป่า
เลขยกกำลังติดตกเลย
นะ
ค่อยๆทำไปเนาะ
ต้องทำไปนะ
แต่ต้องทำค่ะจำหลักไว้
ถึงบอกว่า ธรรมะที่สอนไปทั้งหมดเรามองว่าง่ายแต่ ความศิวิไลที่ซ่อนเงื่อนอยู่อะต้องฝึกฝนแล้วถึงจะเจอ เนี่ยอย่างนี้แหละ นั้นอย่าไปตายใจทำไปเรื่อยๆพอคล่องแล้วโอ้มันเหมือนกับ คนว่ายน้ำเป็นอะ ผลักลงน้ำเมื่อไหร่กูก็โดดว่ายได้ไม่มีปัญหา ลงทะเลก็ลงได้ ลงไหนก็ไม่มีปัญหา นะฝึกจนว่ายน้ำเป็นไปได้ทุกแห่งทุกคนทุกท่าเนี่ยก็คือได้ให้คล่องแคล่วไปหมดทุกวิชา นะแต่ต้องทำ ต้องฝึก แล้วฝึกต้องฝึกกับตัวเอง พึ่งพาคนอื่นก็ไม่ได้ นะนี่แหละความศิวิไลของธรรมะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ให้ใครไม่ได้ นะฝึกเข้า นะตอนนี้ เรายังมีแรงสอนอยู่ฝึกเข้าติดได้มาถาม เดี๋ยวเราหมดแรงแล้วติดไม่รู้จะไปถามใครก็ไม่มีใครตอบได้ก็จะยุ่งนะ แต่อยากให้มีคนตอบได้คนนั้นจะได้ไปช่วยยืนช่วยหน่อย <laughs> อ้าว มีคำถามไหม นะธรรมะวันนี้มองไม่มีสาระแต่ลึกซึ้งเป็นสาระเลย เป็นไงฝ้าย พอจะมองเห็นทางเหลี่ยมคูของกิเลสและธรรมไหม
เห็นแต่มันยากเหลือเกินค่ะหลวงพ่อ
ไม่ได้ยากแกไปคิดท้อแล้ว
ไม่ท้อค่ะไม่ท้อทำต่อไป
ก็ เอา สมการง่ายๆก่อน ฝึกไป ก็เหมือนตอนเราเรียนหนังสือมา อินทิเกรตชั้นเดียวก็ทำได้พอสองชั้นก็ต้องทำได้สามชั้นก็ได้ไม่ยาก
แต่ไม่ใช่หนีใช่ไหมคะ
ไม่ต้องหนีถ้าหนีแกจะไม่รู้เรื่องเลย
ก็พยายามไม่ใช่พยายามก็ฝึกไปเรื่อยๆค่ะหลวงพ่อ
เป็นไงเป้มีคำถามไหม
<laughs> ไม่มีครับ
อ๋อล่ะมีไหม ไม่มี เมย์มีไหม โอ้ไม่มีใครมีสักคน จะได้เอามาขยายความ นี่แหละเป็น ขยายความ
พยาคิดมารับไปแล้ว
ให้ปัญญาแก่เพื่อน นี่คือธรรมะไอ้นี่คือ ทานสูงสุดนะให้ปัญญาแก่เพื่อน โยมหยุยมีไหมโยมหยุย
ไม่มีค่ะหลวงพ่อ
พออีก
ไม่มีเจ้าค่ะก็อยู่กับฉันทะแล้วก็ไม่เปรียบเทียบเจ้าค่ะหลวงพ่อ ตรงนี้เห็นผลชัดเจ้าค่ะ เวลาเราดำริหรือเกิด ปัญหาอย่างนี้ตรงนี้ตัดได้เลยเจ้าค่ะตัดได้จริงเลย ก็ประคองตรงนี้ไป เรื่อยๆค่ะ ช้อนว่าง แล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกเจ้าค่ะ
ตอนมีไหม
ก็ขอบคุณนี่สำคัญมากจริงๆแล้วทำให้ใจเรา
ก็ทำใจเราให้น้อมตาม
คือพอซอฟลงไป คุณได้ทุกสถานการณ์ทุกสรรพสิ่ง
เดี๋ยวอ่อนน้อมแล้วมันจะมีอีกอ่อนน้อมแล้วจะมีอีกเฮ้ยมาจากไหนวะเราต้องมาดูทีอ๋อมาจากเปรียบเทียบนะมันก็ ขึ้นมาตรงนั้น
จาคะต้องได้จริงๆใจมันถึงสงบ
จาคะนะอันหนึ่งแต่ตรงที่เปรียบเทียบอ่ะ
เขา เพราะมันไปอดีตอนาคตมันก็ต้องสติมันเร็วขึ้นอยู่กับปัจจุบันได้ดี
ไม่ตอนเปรียบเทียบกับเพื่อนฝูงที่อยู่ใกล้กันนี่แหละไม่รู้ตัวเลยให้รู้ว่าการเปรียบเทียบเนี่ยก็คือการส่งจิตออกไปหาเพื่อนซึ่งอยู่ติดกันแค่เนี้ย ส่งจิตออกไปหาเพื่อนเนี่ยเกิดเรื่องแล้ว เรื่องคือเปรียบเทียบปั๊บเขาชมไม่นั่นสักสี่หน ไม่บ้าถึงเราเลย ชักฉุน น้อยใจมาก่อน อิจฉาตามมา เห็นไหม ปฏิฆะตาม
ขึ้นสเต็ป ไปเลย เห็นสเต็ปการทำงานของจิตในแต่ละดวง
มันเป็นสเต็ปของมัน
เลื่อนไปแบบไหน
นะ เห็นไหมนะ
มันเหมือนเปรียบเทียบเขาเราไม่ว่ามุมไหนเรื่องไหนก็ตามอย่างนี้ใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ตัวนี้แหละ อะไรนะ
มันเหมือนแบบเปรียบเทียบเขากับเราไม่ว่าเรื่องไหนมุมไหนก็ตามมันจะเป็น
ใช่ไม่มีปัญหาทั้งนั้น
หัวล้อฮาอะไร
มีปัญหาทั้งนั้นไม่ว่ามุมไหน เพื่อนรักนี่แหละ นะ
เพื่อนรักเพื่อนร่วมงานเพื่อนต่าง
ครับ เหมือนกันหมด แม้กระทั่งน้องในไส้
ๆพี่น้อง
ไอ้ตัวเนี้ย ซ่อนลึกที่สุด แล้วก็ตัวให้เกิด ปฏิฆะ ยันไปถึงพยาบาทเลย ไม่ต้องมาเกิดเป็นพี่น้องร่วมโลกกันอีก <laughs> ก็ไม่รู้เรื่องอะไร ไม่รู้เลยนะไอ้คนที่โดนไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย
ลืมตาอีกทีจะเอ๊ะ ไม่ยากแล้ว
ถ้ามันฝังมาขนาดนี้แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะ ไปได้มันก็ต้องมาเจอ
ได้ถ้าเรารู้ว่าสาเหตุมาจากอะไร สาเหตุว่าอ้าวกูโง่นี่ เราเห็นความโง่ตัวเองแล้วก็คลาย
ยอมรับก็จบ
คือปัญญามันทำงาน หาเหตุก่อนให้โกรธกับเรื่องอะไรวะ ก็ไม่มีอะไรให้โกรธ แล้วทำไมอารมณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ ไล่เข้าไปไล่เข้าไปโอ้เปรียบเทียบ พอพระพุทธเจ้าพูดสั้นๆเอง ฉันทะให้มีความพอไม่ให้ล้นออกไปหาใคร แค่นั้นเอง แต่ล้นไปข้างๆแค่นี้ก็ไม่ได้
ไม่ตกตั้งแต่ข้อแรกแล้วฉันทะที
เอานะ ไม่มีคำถามวันนี้เอาแค่นี้จ้ะ